ครับมื้อนี้ให้เบิ่งลูกไก่ป่าพันธุ์ผสม ครับ เอฟ วัน ครับ หรือ น้ำหนึ่งหรือลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ โตขึ้นขึ้นแล้วครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ หากินยามเช้าครับ ตัวนี้ ครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ หากินยามเช้าปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กครับ เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติครับผมบ่ได้ขังบ่ได้หยังครับ คอกนี้ก็มีประมาณแปดตัวครับบ่รู้ยังแยกเพศบ่ออกครับเพราะว่า เอ่อ ตัวผู้ตัวแม่สิคล้ายกันหมดครับ จนกว่าจะ นั่นแหละถึง เดือนที่สี่เดือนที่ห้าออกขนเต็มแหน่จักหน่อยครับถึงจะรู้ตัวผู้ตัวแม่ครับ แต่ตอนนี้ เบิ่งบ่เบิ่งบ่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 ออกว่าตัวผู้หรือตัวแม่ครับ อันนี้เป็นแม่ไก่ต่อครับที่เอาไปปล่อยในสวนสวนยางให้ตัวผู้ไก่ป่า อ่า ลอย ออกมาจากป่ามาทับช่วง หน้าหนาวที่ผ่านมาครับ ก็ให้เบิ่งครับ ก็ บ่ลุ่มบ่ล่ำบ่งามดอกครับลูกไก่ป่าตอน ตอนน้อยๆครับสีขนประมาณนี้ครับ สีบ่ลายๆดอกครับสิออกสีดำๆคือใบตองแห้งครับเหมือนใบไม้แห้ง ครับ สีแบบดำๆแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติหากินแบบธรรมชาติครับ ก็เมื่อก่อน สิเอามาขังครับจนมันใหญ่แล้วก็ปล่อยครับ เมื่อก่อนที่ แต่ตอนนี้เอาแม่มันมานำครับให้แม่มันเลี้ยง ก็ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าแม่ พาออกหากิน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เป็นค่อนข้างสิเพรียวแหน่สักหน่อยไก่รุ่นนี้ครับ ครับแม่ไก่ต่อก็พยายามพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็บินเก่งครับ บิน บินเก่งบินไกลครับ ก็ ปล่อยแบบนี้แหละครับ แต่ก็ บ่ค่อยตายครับ แต่ให้มันปล่อยแต่ลูกไก่ต่อลูกไก่ป่าอย่างเดียวพันธุ์ผสมนี่ส่วนมากสิตายสิเหลือ สิเหลือบ่บ่หลายส่ำนี้เพราะ เพราะว่าหยังเพราะว่าแม่ มัน พาเลี้ยงพาหยังครับ แต่ก็บ่มีหมาออกมานำครับหมาช่วงนี้ก็ ออกมาบ่ค่อยบ่อยเมื่อก่อนออกมาบ่อยครับทั้งหมาทั้งแมวครับหมา ก็ ยังบ่ไว้ใจปานใดเพราะว่ามัน ของคู่กันหมาแมวครับ แต่อันนี้มันก็เป็นลูกไก่ป่าพันธุ์ผสมบินเก่งครับผม ก็รอดมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่งเติบครับ หมาแมวเนี่ยสำคัญครับ ก็ซุมได้ระยะนี้ครับเข้าใกล้กว่านี้บ่ได้ครับสิแล่นหนีครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งครับ <coughs> มีอีกคอกหนึ่งครับอยู่นี่ครับอีกคอกหนึ่งครับ กับคอกที่สอง ก็คอกนี้ก็มีอยู่ มีอยู่แปดตัวตายไปตัวหนึ่งก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ เจ็ดตัว ครับ ของนี่ก็เจ็ดตัวครับ เป็นไก่ป่าพันธุ์ผสมก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ครับ ตัวนี้คอกนี้มี แปดตัวตายไปตัวหนึ่งเหลือเจ็ดครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ ท่าน ผู้ชมท่านผู้ติดตาม อาจารย์เด่นจินพระดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ทางช่อง YouTube ประเด่นจินพละครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับจังใดก็ขอบคุณครับคอยติดตาม ในเขตหน้าคลิปหน้าตอนต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ขอบคุณครับ